Nope.
โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็จะเป็น อี พี ที่สอนนะครับ การวาดนะครับตัว cutting tool นะครับ หรือว่าเครื่องมือตัดนะครับของเครื่องเหลาดินสอนะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็แล้วก็จะมีขั้นตอนในการวาดยังไง ก็เชิญรับชมกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับขั้นตอนในการวาดนะครับ ตัว cutting tool นะครับ ก็จะมีลักษณะเอ้ยก็จะมีวิธีการดังนี้นะครับก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็มาที่ Light Plane นะครับ แล้วก็มากด Sketch นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็วาดวงกลมไปที่ขนาด สิบ นะครับ สิบมิลลิเมตรนะครับ สิบ มิลนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็ extrude ไปนะครับ ขนาดที่ ยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับ โอเคนะครับ กดกลับด้านไปนะครับ กดถูกไปนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มากดที่ผิวนี้นะครับ แล้วเราก็กดสเก็ตไปนะครับ แล้วเราก็มาที่ convert นะครับ convert ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็มาวาดเกลียวนะครับ วาดเส้นเกลียวนะครับ โอเคนะครับ ตอนแรกนะครับ ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เราก็มาปรับตรงนี้นะครับ เป็น high and pitch นะครับ แล้วก็มี high นะครับ ขนาดที่ ยี่สิบสอง นะครับ หรือว่าจดตรงนี้พอดีนะครับ ส่วน pitch นะครับ ก็จะมี เอ่อ ก็เป็น อ่า จำนวน ห้าสิบห้า นะครับ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ start up นะครับ ปกติเป็นศูนย์นะครับ ถ้าเป็นศูนย์นะครับ มันก็จะอยู่อีกฝั่งนึงอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราจะวาดยากไปนะครับ แล้วก็เอามา เก้าสิบ องศานะครับ ก็คือข้างบนนี้นะครับ ผมจะวาดจากข้างบนนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ มันเป็น อ่า ตามเข็มนาฬิกาเนาะ เราก็เปลี่ยนเป็นทวนเข็มนาฬิกานะครับ โอเคนะครับ กดถูกไปนะครับ โอเคนะครับ ได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาวาดครับ ต่อนะครับ โอเคนะครับ กดที่ผิวนี้นะครับ แล้วก็มาสเก็ตนะครับ โอเคนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มา กดลายขึ้นมานะครับ แล้วก็วาดนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ตามผมเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ convert นะครับ เส้นตรงนี้ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ แล้วต่อไปนะครับ เราก็มาที่ เราวาดเป็นวงกลมนะครับ ครึ่งวงกลมนะครับ โอเค อย่างนี้นะ ต่อไปนะครับ เราก็มาบอกขนาดนะครับ ตรงนี้นะครับ ขนาดอยู่ที่นะครับ หกจุดห้า นะครับ หรือว่าถ้ารวมทั้งสองด้านก็คือ สิบสาม นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ ขนาดอยู่ที่นะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ ศูนย์ เอ่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ นะครับ แล้วก็องศาของตรงนี้นะครับ อยู่ที่ แปดสิบ องศานะครับ โอเคครับ ก็มีลักษณะแบบนี้นะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็กดทิมนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วกดถูกไปเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาที่คำสั่ง สวิต สวิปนะครับ แล้วกดเส้นนี้นะครับ แล้วก็กดเส้นเกลียวของเรานะครับ แล้วกดถูกไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เรามากดซ่อนซ่อนตรงนี้ก่อนนะครับ โดยกด hide นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มากดที่ fillet นะครับ ต่อนะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็มาเส้นนี้นะครับ แล้วก็กดถูกไปนะครับ โอเค ได้ลักษณะนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาที่ circular pattern นะครับ โอเคนะครับ กดสองส่วนนะครับ คือส่วนของสวิตช์นะครับ แล้วก็ fillet ของเรานะครับ แล้วก็กด อิง อิงเส้นนะครับ ก็เป็นเส้นนี้นะครับ โอเคนะครับ เราก็อันนี้จำนวนจำนวนของฟันนะครับ ก็สิบฟันนะครับ โอเคครับ กดถูกไปเลยนะครับ นะครับ ได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ อ๋อ ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ ดูกันก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เราก็มาวาดตรง ตรงเฟืองกันก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ เราวาดวงกลมไปนะครับ ตอนแรกนะ เราวาดวงกลมไปขนาด หก มิลนะครับ หก มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ extrude มา ห้า นะครับ นะครับ ลักษณะนี้นะครับ extrude มาอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ในการวาดนะครับ เราก็มาที่ผิวเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ กดสเก็ตไปนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็ normal to ไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาวาดนะครับ เส้นลายขึ้นมานะครับ หนึ่งเส้นนะครับ โอเคนะครับ กดเป็น อ่า center line นะครับ แล้วเราก็มาบอกขนาดนะครับ อันนี้ สิบจุดห้า หารสองนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็วาดวงกลมมานะครับ อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มากดที่ตรงสั่งตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาวาด วงกลม เอ้ย วาด วาด ครึ่งวงกลมครับ อย่างนี้นะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็บอกขนาดนะครับ อันนี้ขนาดอยู่ ตรงนี้ขนาดอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับ แล้วก็ส่วนนี้นะครับ ขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ โอเคนะครับ แล้วต่อไปตรงนี้ขนาดอยู่ที่นะครับ สิบ R สิบ นะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ แล้วกดทิมนะครับ พิมพ์นะครับ แล้วต่อไปนะครับ เราก็มา mirror กันนะครับ อย่างนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาที่คำสั่ง fillet นะครับ แล้วก็บอกขนาดไปนะครับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็กดตรงจุดนี้ครับ สองจุดนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็มากดถูกไปนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ แล้วต่อไปนะครับ เราก็มาที่ผิวตรงนี้นะครับ กดสเก็ตนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็มาที่คำสั่งอ่า convert นะครับ ตรงนี้นะ เราก็กดเส้นที่เราต้องการไปเลยนะครับ อันนี้เราผมกดผิดนะ กดเส้นที่เราต้องการไปนะครับ โอเค เป็นเส้น เป็นเส้นเดิมที่เราวาดมาเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ ก็กดถูกไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาที่คำสั่ง rotate นะครับ หรือว่าการหมุนนะครับ แล้วกดข้อไปเลยนะครับ แล้วเราก็มากำหนดจุดนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาอีกนิดนึงนะครับ ลอง ลองเลื่อนดูนะครับ โอเค หมุนได้นะครับ อันนี้เรามากำหนดขนาดอยู่ที่สามสิบ สามร้อยสี่สิบนะครับ โอเค แล้วกดถูกไปนะครับ โอเคนะครับ กดถูกไปนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาที่คำสั่ง loft นะครับ แล้วก็กดสองเส้น อ่า สองงานที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เลื่อนจุดมาให้ ให้ตรงกันนะครับ แล้วกดถูกไปนะครับ โอเคนะครับ เราได้แล้วนะครับ แล้วต่อไปนะครับ เราก็มาที่คำสั่ง อ่า circular pattern นะครับ โอเคนะครับ กดที่เราวาดมาเมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็มาอิงนะครับ จากตรงนี้นะครับ หรือว่าตรงไหนก็ได้นะ ที่เป็นวงกลมนะครับ แล้วตรงนี้นะครับจำนวนของฟันนะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ด นะครับ โอเคนะครับ กด enter ไปนะครับ โอเค เราได้แล้วนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เรายังไม่เสร็จนะครับ เราก็มากดที่ผิวนี้นะครับ ก่อนนะครับ เรากดสเก็ตนะครับ ผิวข้างในนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็วาดไปเลย วาดวงกลมไปนะครับ ขนาดอยู่ที่ สิบจุดห้า นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ extrude ไปนะครับ ขนาดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ กดถูกไปนะครับ โอเคนะครับ เราได้แล้วนะครับ ที่เรากดไปเมื่อกี้นะ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ยังเหลืออยู่ตรงที่มันเป็นเอาไว้ตัวเป็นตัวประคองอะครับ แล้วเราก็วาดไปเลยนะครับ ตรงนี้สเก็ตนะครับ เลือกผิวนี้แล้วกดสเก็ตนะครับ โอเคนะครับ สี่มิลนะครับ สี่มิลลิเมตรนะครับ สี่มิลลิเมตร ตรงนี้นะ แล้วก็ extrude ไปนะครับ ขนาดอยู่ที่ สามมิลนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาที่ผิวนี้นะครับ กดสเก็ตไปนะครับ โอเคนะครับ เราขี้เกียจวาดนะครับ เราก็มา convert เลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็มา extrude ต่อนะครับ ตรงนี้ สามจุดห้า นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาที่คำสั่งนะครับ เป็นคำสั่งสุดท้ายนะครับ เป็น chamfer นะครับ สองที่นะครับ คือส่วนนี้ แล้วก็ส่วนนี้นะครับ ขนาดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วกดถูกไปนะครับ โอเคนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็หลังจาก ก็หลังจากปล่อยคลิปนี้ไปนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ก็หวังว่าคนที่มาดูครับ ก็จะได้ประโยชน์นะครับ ต่อคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะทำกันได้ทุกคนนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องริวลนวูฟด้วยนะครับ ก็ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆนะครับ เราก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เข้ามีเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ